เลือก
สู้ไหม
ยากยังไม่มีเนื้อ
เมื่อวานผมแพ้ไปแพ้ลูกนี้
อืม
ก็ไม่ค่อยมีเนื้อเลย
เออ ไม่ค่อยมีเนื้อ
จริงเหรอพี่ไอ้ยา
ลองลองแกะ
โอ้ มาสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับมาวันนี้พามาดู พามาดูทุเรียนนะครับจับซื้อทุเรียนกันรับซื้อทุเรียนนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ชะนีหรือหมอนนะ
หมอนหมอน
หมอนเหรอ เท่าไหร่
นะ
เท่าไหร่
บอกร้อยสาม
ร้อยสาม
มี
อืม
เป็นไปได้
เพิ่งตัดแล้วครับเนี่ย
ครับผม
โอ้ร้อยสาม
ร้อย
วันนี้กี่บาท
นั้นร้อยเดียว
ร้อยเหลือรวมเลย
ไม่ได้
ร้อยสาม อันนี้ร้อยเดียว
นี่ร้อย นี่จะขายร้อยยี่อย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ก็บอกร้อยสาม
ร้อยสามสิบ
อ๋อ
เออ
ร้อยสาม
กับร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งนี่ร้อย อันนี้ร้อยสามอันนี้ร้อย
เลือก
สู้ไหม
ยากยังไม่มีเนื้อ
เมื่อวานผมแพ้ไปแพ้ลูกนี้
อืม
ก็ไม่ค่อยมีเนื้อเลย
เออ ไม่ค่อยมีเนื้อ
จริงเหรอพี่ไอ้ยา
เนื้อมัน
ลองลองแกะ
เนื้อเนื้อมันมีแต่เนื้อมันไม่
อืม
ฟูไง
ใช่ใช่
มันไม่ฟูนะ
มันไม่ใช่เหมือนอ่า
อย่างเงี้ยผมตายแล้ว
ร้อยสาม
ดูเยอะ
นะ เพิ่งตัดมา ขอบคุณครับ
อันนี้ออกไปบ้างได้ปะ
อืมร้อยสามอ่ะนี่การรับซื้อนะครับ อ่า ที่จันทบุรี นู้นน่าจะรับซื้อครับราชนี มีหรือเปล่าลูกข้างหน้าเนาะ เพิ่งตัดมาเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
เพิ่งตัดเลยนะ ร้อยสามสิบเนาะ นี่คือราคาส่งร้อยสามสิบนะครับซื้อเหมาเลย อันนี้ร้อยหนึ่ง
อ่า
ร้อยหนึ่งถ้าซื้อไปกินไม่แพงพี่
แยกมามันจะได้ลดไซส์
เออ
ถ้าซื้อไปกินอ่ะ
ซื้อไปกินไม่แพงนะ
อร่อย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
โอเคครับผม
ครับครับอ่ะ เดี๋ยวเดินดูกัน มีอีกไหมพี่
แต่ผมขายไปหมดแล้ว
ขายไปหมดแล้วซื้อมาแล้วก็ขายไปเลย ข้างใน โอ้ซื้อมาแล้วก็ขายไปนะครับแล้วเราต้องรอดูคันใหม่นะต้องรอดูคันใหม่ว่าจะมาเนี่ยตรงข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าที่เขารับซื้อกันเดี๋ยวดูข้างในขายป่ะไม่รู้ไปฮะ ไม่ใช่รถเพิ่งออกไปข้างในมานี่มานี่ มามาดูทุเรียนนี่ มีหรือเปล่าไม่รู้นะสวัสดีครับสวัสดีจ้าเฮียสวัสดีจ้า นี่หมอนทองหรือเปล่าครับเนี่ย
อันนี้เป็นพันชนีครับ
พันชนี
ใช่ครับ
อ๋อ นี่รับซื้อไว้เหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้พันรุ่นนี้เท่าไหร่
อันนี้เจ๊ซื้อมากี่บาทนะเจ็ดสิบบาทใช่ไหมเจ๊ อ๋อเจ๊ไม่รู้บาท
<laughs> ไม่รู้ราคา ไม่ได้อยู่นะหมอนไม่มีอ่ะเจ๊ ไม่มีนะ มีแต่ชะนี โอ้นะครับของยังไม่เยอะเท่าไหร่ต้องเย็นๆเนาะอ่าโอเคไปเดี๋ยวไปดูนะขอบคุณนะครับเฮียขอบคุณครับ โอ้ไปตากล้องตามมาไปดูข้างหน้าหน่อยนู่นรับซื้อไว้มาเลยตามมาเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยดูบรรยากาศไปด้วยกันมาตากล้อง เหนื่อยกันหน่อยเรา นู่นเขาขายอะไรเนี่ย อืมไป ตามมา อืม ตามมาเลยจ้าโอ้ข้างในน่าจะมีนะข้างในมีเยอะนะเนี่ย โอ้ มาอันนี้เป็นถนนนะครับถนนหลักเลยทางวิ่งเนาะ สวัสดีครับ อันนี้ขายไหมเนี่ย ฮะ
เป็นผู้เป็น
ดิบอ๋อนี่ซื้อมา
เป็นลงกอง
หมอนทองไหม อันนี้เอาไปส่งเหรอครับ
ไปส่งค่ะ
อ๋อไม่ขายแล้วก็คือรับไปส่ง
ใช่มันก็ขายแม่ซื้อมาขายไปเหมือนกัน
อืม ซื้อมาขายไปอันนี้ขายเท่าไหร่
โลสวยที่โลลงกอง
อ๋อลงกล่องเอาไปแต่มันก็สวยจริงนะ
เอพีค่ะ
มันสวยจริงแต่กล้องดูดิ สวยจริงเลย อยากได้ทุเรียนเหมือนกันจับให้บ้างได้ไหมเนี่ย แต่มันยังน้อยอยู่นะ
ก็ยากอยู่นะ
ยากนะ อยากได้เหมือนกันเลยแต่ว่า แต่ดูแลๆดูแล้วเนี่ยยังไม่มีใครมาเลยเนี่ย
ไอ้นี่ก็ได้หลายเข่งแล้วนะไซส์เขาก็มาเอาไปแล้วแต่นี่น้องแยกเบอร์เบอร์สวยไว้
โอ้ ครับอืมดูเนื้อดิตากล้องนี่รับซื้อกัน
ไปเขาก็
อืม เนื้อนี้ อันนี้เขาเรียกเนื้ออะไรฮะ
เอ่อนี่เนื้อหนึ่งเลยนะเนื้อกล่อง
เนื้อหนึ่งเลยเนาะเออเนื้อกล่องเลยเนื้อส่งออก คือรับซื้อตรงเนี้ย เพื่อที่จะไปส่งลง ที่เขาทำส่งออกนะครับก็รับซื้อพี่น้องชาวสวนวันนี้ราคาเท่าไหร่เบอร์ตกไซส์
เบอร์ต่อไปวันนี้ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบนะครับรับซื้อตรงนี้ก็ร้อยยี่สิบแล้วเนาะอ่าแล้วเบอร์สวยครับวันนี้
เบอร์สวยวันนี้ลงเอบีก็อยู่บางแห่งก็อยู่สองร้อยสิบบาท
อ๋อสองร้อยสิบนะครับอืม
สองร้อยสิบบาทและราคาก็เริ่มจาก
ครับมี มีน้อยหน่อยนะ
มีน้อยค่ะ
ยัง ปกติน่าจะเป็นหลังๆสงกรานต์ไปเนาะ
ใช่หลังสงกรานต์ไปแล้วค่ะน่าจะเยอะค่ะ
จะเยอะขึ้นมาหน่อย โอ้
หลังสงกรานต์แหละเยอะ
ครับ
เพราะว่าเออตอนนี้มันออกปีกระพลอย ให้วันละนิดวันละ
อืมวันละนิดวันละหน่อยแต่ก็พอได้อยู่ อืม
ก็ ลงอยู่ข้างในเนี่ยในตลาดนี้แหละแต่ว่าตอนนี้ออกมาหาลูกค้า
อ๋อ ครับอ๋อออกมาหาลูกค้าข้างนอก
หาลูกค้าข้างนอก เพราะว่าทุเรียนข้าวข้าวแพงตกเพราะว่าทุเรียนมันน้อยไง
ครับ
เพราะว่าไม่ทันกับแม่ค้าริมถนนไงเราก็ต้องมาดักซื้อ
อ๋อ ต้องแย่งกันเนาะ
ใช่ค่ะต้องแย่งกันอะมาคันหนึ่งแบบแย่งกันแบบ
ต้องแย่งกันซื้อเลย ใช่
แย่งกันแบบเหมือนทุกเจ้าไง
เหมือนเหมือนปีที่แล้วอ่ะ ผมก็มาจับเหมือนกันนะสนุกดีอ่ะ
สนุก
เนี่ยบอกอย่างเงี้ยจับมันดีเนาะ เป็นก็บอกกัน
ราคาของแพงแย่งกัน
เออ
คนนี้ราคานู้นคนนี้ราคานี้
ครับเหมือนประมูลนะครับ
เราจะใช่
อ่าแล้วแต่คนขายนะพอใจขายก็ขายไม่พอใจก็เลื่อนผ่านไปก่อนอะไรประมาณเนี้ยเนาะอ่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ครับ นี่ นี่คือบรรยากาศนะบรรยากาศรับซื้อเลยแล้วรถข้างในนั้นอะไรครับเขาขายไหมนะหรือว่า
อ๋อพวกบังเข้ามาซื้อ
ซื้อไปส่งเหมือนกันอืม ครับผมโอเคเลยขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับปาตากล้อง ครับ เอที่จันทบุรีนะเขาบรรทุกอย่างอย่างนี้เลยนะครับเป็นคันรถเลยเนาะ ทุเรียนยังน้อยอยู่นะครับตอนนี้ชาวสวนก็กำลังกำลังตัดกันอยู่ คาดว่าประมาณสี่โมงเย็นนะครับทุเรียนจะออกจากสวนมาเยอะแล้วก็จะมีรถบรรทุกเยอะตอนนี้อากาศร้อนกันอยู่ เนาะ ก็จะเห็นอยู่เนี่ยนะครับอันนี้เป็น เส้น มุ่งหน้าไปออกไปก่อนเลยเดี๋ยวเรา เรา กลับรถได้ไหมเนี่ย เนี่ยน่าจะเอาไปส่งโรงงานนะเนี่ยคันนี้ ไปส่งตามลงครับมีแต่เบอร์สวยๆอย่างนั้น ราคาวันนี้ อ่า เอ บี ซี เอ บี เนี่ยเห็นอยู่สองร้อย สองร้อยสิบนะ อ่า เอ บี ซี ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อย ประมาณเนี้ยครับ C เนี่ยเห็นหนึ่งร้อยสามสิบนะ D หนึ่งร้อยห้าบาท ประมาณนี้นะวันนี้ราคาทุเรียนนะครับ ที่เห็นเห็นติดอยู่ตามลงเลยหลายลงเขาก็ ก็ซื้อกันปกติ ลงก็ซื้อปกติเห็นมีข่าวอะไรที่ ไม่ค่อยรับซื้อกันแต่ก็ ซื้อกันปกติ นะครับ ฝั่งโน้นก็รับซื้อกันอยู่ไปส่งลงกันนะครับผมก็แวะมาเมื่อกี้ ดูขับรถดูตามถนนเนี่ยครับผมล่องมาหมดวันนี้ จันทบุรีระยอง ตราดนะครับสามจังหวัด ภาคตะวันออก ลงเปิดพึบเลยบางลงตอนนี้ก็กำลังเริ่มแล้วเริ่มที่จะเอาไม้พาเลทมามากองนะครับผมก็พาทุกท่านมาดูกันในการรับซื้อช่วงนี้เนาะ แต่ตอนนี้ออกมาน้อยหน่อยนะฝั่งตรงข้ามใหม่มาเขาก็รับซื้อกันปกตินะครับลงก็รถเทรลเลอร์จอดเต็มเลยก็ส่งปกตินะครับก็ขอให้ทุกท่านตัดทุเรียนที่แก่กันนะครับ เขาบอกว่าตัดรูดช่วงนี้ก็ ก็มีส่วนนะครับก็ระมัดระวังนะครับประมาณนี้เนาะลงก็ฝากบอกมาให้ตัดให้แก่กันจะได้ขายกันนะครับเนี่ย เอ บี สวยสวยลูกนี้อืมนะครับ yutthapong Chanal พาทุกท่านมาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินด้วยนะครับผม สวยและโลกกลมนะครับโอเคนะครับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะเดินทางกันต่อนะครับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนะครับพาลงพื้นที่กัน ชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอ่าอยู่กับผมยุทธพงศ์นะครับวันนี้ ขับรถพาตากล้องมาถ่ายอ่าถ่ายคลิปกันนะครับ ดูยุทธพงศ์ได้อาชีพนะครับได้ค้าขายไม่มั่นใจนะครับอ่าหรือไม่กล้าที่จะไปซื้อทุเรียนนะครับบอกกับยุทธพงศ์ได้เลยเดี๋ยวพามาดูนะครับหรือผมจะแนะนำร้านนะครับที่ มีความมั่นใจได้นะครับว่าท่านซื้อไปจะได้ทุเรียนแก่พาไปดูนะครับ ให้กับทุกท่านได้ได้ได้อาชีพด้วยนะเนี่ยลงก็เปิดนะตอนนี้หลังเมษาไปเขาจะตัดกันพรึบเลยแหละเนาะลงก็เริ่มรับซื้อกันเปิดทำความสะอาดปกติไม่ต้องวิตกกังวลนะครับส่งออกเหมือนเดิมนะมันก็มีหลากหลายไปข่าวสารนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินด้วยนะครับสวัสดีนะครับ